มีคำถามจากคุณเพชรนะคะ สอบถามมาว่า ลูกแก้วของปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ได้รับมาในช่วงสอบจิตใช้งานยังไงค่ะ อาจารย์ก็ได้สื่อสอบถามกับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ได้มาสอบจิตณวัน สอบจิตกลุ่มครั้งที่ สิบสาม นะคะ ก็คือ วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ย้อนกลับไปสอบถามพระองค์ท่านเพื่อความแน่ใจแล้วก็ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้สอบถามองค์ปู่เวสสุวรรณท่านก็ได้ให้คำตอบว่า ลูกแก้วที่ให้มาเป็นลูกแก้ว สีใส ออกขาว ที่พระองค์ได้ให้ทุกคนที่ได้ร่วมสอบณวันนั้น เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจในการปกป้องสิ่งที่ไม่ดีรอบๆข้าง และให้เรามี กำลังจิตที่เข้มแข็งมากขึ้น ให้มีสติที่มั่นคง ให้สามารถนำมาฝึก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เรามีสติดีมีความเข้มแข็ง มีพลังปกป้อง ให้เราพ้นจากอันตรายรอบๆด้านหรือ สิ่งที่จะมาสอบจิตเราให้เบาบางลงไปในส่วนหนึ่ง ค่ะ แล้วยังสามารถ นำไปเป็นพลังปกป้องช่วยเหลือผู้คนรอบข้างและทุกสื่อทุกดวงจิตได้ ให้เราสามารถนำกำลังจิตนี้นำพลังจากลูกแก้วไปฝึก และสามารถส่งต่อช่วยเหลือผู้คนรอบด้านและสื่อทุกสื่อทุกดวงจิต ให้เขามีพลังปกป้อง ให้เขารอดพ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และยังสามารถนำไปใช้ในด้านพลังจิตในด้านการช่วยเหลือเรื่องสุขภาพ ให้ เป็นพลังที่ถ่ายทอดออกไป ให้เกิด พลังที่ มีความเข้มแข็ง มีสุขภาพที่แข็งแรง ปรับธาตุ ได้อีก ขณะหนึ่ง และยังสามารถ นำไปใช้ เพื่อคุ้มครองคุ้มภัยให้กับ สื่อต่างๆและตัวเองและครอบครัวได้ สามารถนำไปครอบแก้วได้นะคะ ลูกแก้วจริงๆแล้วมีพลังปกป้องที่มีพลังคล้ายๆแสงสว่างพระอาทิตย์มากนะคะ ใครที่เล่นพลังหรือกสิณแสงได้ยังสามารถนำลูกแก้วของปู่เวสสุวรรณที่คล้ายๆแสงพระอาทิตย์ คือถ้าจะพูดถึงก็เหมือนไฟที่เอาไว้ปราบสิ่งไม่ดี หรือกำจัดสิ่งที่ไม่ดี ใครที่คิดร้าย ใครที่คิดไม่ดี ก็จะ สามารถทำให้เรารับรู้ว่า หรือเอาไว้คอยเตือนสติ ให้เรามีจิตที่เข้มแข็งและไม่กระทำสิ่งที่ไม่ดี และเอาไว้ปราบสิ่งที่ไม่ดี ให้เขาเกรงกลัวหรือยำเกรง ให้ไม่กระทำในสิ่งที่ไม่ดีอีก เพราะว่าลูกแก้วที่ได้มาจะมีพลังที่สลับร้อนสลับเย็นนะคะ ร้อนก็ร้อนเหมือนพลังพระอาทิตย์ เย็นก็เย็นเหมือนดุจสายน้ำ ด้วยความเมตตา เพราะว่า ปู่เวสสุวรรณท่านจะมี พรหรือมีน้ำทิพย์ ที่เป็นการอวยพรหรือ โปรยน้ำมนต์หรือ เขาเรียกว่าเหมือนการให้พรที่ เหมือนพรมน้ำมนต์ไปทั่วให้เรามีความร่มเย็นหรือผาสุกเกิดขึ้น ใครที่บูชาพระองค์ท่านก็จะได้รับความผาสุกร่มเย็นและปลอดภัย รู้สึกว่ามีความอบอุ่นปลอดภัย เหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองเราอยู่รอบข้าง เหมือนมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดูแลเราอยู่ ให้เรารอดพ้นจากวิกฤตทั้งหลาย ให้เราสามารถระลึกถึงลูกแก้วและระลึกถึงปู่เวสสุวรรณได้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เรามีพลังที่เข้มแข็ง มีพลังที่ปกป้องเหมือนเราอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านดูแลเราอยู่รอบๆข้าง เหมือนเป็นขวัญกำลังใจเหมือนเป็นผู้ที่คอยอบรมเราไม่ให้เราเดินทางผิด ให้เราก้าวไปในทางที่ถูกต้องอยู่ในศีลในธรรม เหมือนให้เรารู้ว่าถ้าเราระลึกถึงพระองค์ท่าน เหมือนให้เรารู้ตัวเลยว่าเราห้ามทำผิดศีลนะ เราห้ามทำสิ่งไม่ดีนะ ท่านคือผู้ปราบปรามสิ่งที่ไม่ดี ขจัดสิ่งที่ไม่ดี นำความดีและความผาสุกต่อทุกคนที่ได้เคารพนับถือท่าน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะคุณเพชร จริงๆแล้วเรายังสามารถนำไปเล่นลูกเล่นดึงพลังจักรวาลได้นะคะ เพราะว่าวันที่ปู่เวสสุวรรณมาจะมากับพลังความมืดลึกลับ พลังจักรวาลที่ท่านมาจะมากับความมืดก่อน แล้วก็ค่อยๆเผยตัวออกมาจากความมืดที่เหมือนพลังจักรวาลที่หมุน แล้วก็ดำมืดแล้วค่อยๆสว่างกลายเป็นแสงพระอาทิตย์ เป็นรูเปิดออกไปจนเป็นแสงพระอาทิตย์ แล้วก็สว่างขาวจ้าออกไปรับรู้เลยว่า พลังของปู่เวสสุวรรณมีพลังปราบปรามสิ่งไม่ดี พลังพระอาทิตย์คือการเผาไหม้สิ่งที่ไม่ดี เผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีให้ขจัดออกไปจากจิตใจเรา ขจัดสิ่งที่ไม่ดีให้จากร้ายกลายเป็นดี ปราบปรามหรือป้องกันปกป้อง ค่ะ แสงสว่างก็คือความงามความดี ความสะอาด ความสงบนิ่งของใจ ความเมตตาก็ประกอบพร้อม แล้วก็แสงสว่าง ด้วยพระองค์ท่านก็จะมีสีส้ม สีเขียว สีทอง สีชมพูอยู่รอบๆคือความเมตตาและการปกป้อง มาจากพระองค์ท่านค่ะ วันนั้นก็ ถือว่าคนที่สอบก็สัมผัสถึงพลังเหล่านี้ได้มาก ได้เยอะถึงพลังความมืดพลังเหมือนจักรวาล พลังเหมือนพระอาทิตย์ เหมือนแสงสว่าง เหมือนความมืด สีเขียว สีฟ้า สีชมพู อาจจะออกประกายม่วงได้ค่ะ ตรงนี้คือท่านมาสัมผัสและแสงสว่างจ้าออกสีขาวสว่างเหมือนไฟนีออน เนี่ยคือหลายๆคนสัมผัสได้แล้วก็แสงสีส้มจาก ชุดเสื้อผ้าของพระองค์ท่านที่มีความเป็นทิพย์เพราะว่าพระองค์มาด้วยวรกายที่ออกเขียวออกส้มแล้วก็ออกสีทองที่บางคนอาจจะเห็นเป็นสีทองแล้วก็สีส้มได้เพราะมีหลายท่านที่จะเห็นเป็นสีส้มแล้วก็สีทองสีเขียวแล้วก็สีสว่างสีฟ้าออกสีม่วงชมพูค่ะแล้วก็สีดำมืด บางคนเห็นเป็นสีดำมาก่อนนะถูกต้องเลยค่ะก็ถือว่าอนุโมทนาบุญว่าทุกๆท่านที่มาร่วมสอบก็ถือว่าชัดเจนนะคะก็ถือว่าไม่ว่าจะเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งก็ถือว่าถูกต้องทั้งหมดเพราะว่าด้วยกระแสจิตของเราถ้าไปจับได้ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ก็ ทำให้เรารู้ว่าเออเราสามารถจับกระแสตรงนั้นได้แล้วนะเหลือแต่ว่าเราต้องเพ่งแล้วเราก็ต้องต่อยอดไปอีกฝึกเพิ่มกำลังฌานกำลังกสิณกำลังจิต ความเมตตาแล้วก็ ศึกษาทำจิตเหมือนที่อาจารย์บอกคือเมตตานำทางความกตัญญู แล้วก็ จิตที่เป็นอัปปมัญญาคือพรหมวิหาร ให้เหนือกว่าพรหมวิหาร ค่ะ ถ้าเราทำจิตได้อยู่ในศีลในธรรมได้ความสงบฝึกฌานได้ เพ่งกสิณที่สะอาด แล้วก็ทำจิตให้เป็นกลาง นั่นแหละคือเราจะสามารถจับสัมผัสได้มากขึ้นทุกคนสามารถนำไปฝึกเพิ่มเติมได้นะคะเหมือนที่อาจารย์ได้กล่าวแนะนำไว้ในวันที่สิบสาม อ๋อการสอบกลุ่มครั้งที่สิบสามค่ะขออภัยแล้วก็วันที่สามสิบเสาร์ที่ผ่านมากันยายนนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกถือว่าบอกเคล็ดลับ มากที่สุดแล้วนะคะคือเป็นเคล็ดลับที่ถ้าทุกคนนำไปฝึกแล้วได้ผลจริงค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติถือว่า คนที่เข้ามาร่วมสอบและหลายๆท่านที่ได้เข้ามาร่วมฟัง ถือว่าเป็นผู้มีบุญร่วมกับพระองค์ท่านและก็หลายๆพระองค์ที่มาร่วมสอบถือว่าวันนั้นเป็นวันที่แรงที่สุดเพราะเราสอนเรื่องโลกุตระค่ะถือว่าเป็นธรรมขั้นสูงคืออริยสัจคือมรรคสี่ผลสี่แล้วก็พระนิพพานหนึ่งค่ะ ก็พูดถึงแล้วก็รวมกันเป็น อ่า โลกุตระธรรมเก้านะคะคือถ้าจริงๆแล้วถ้าเราตั้งใจฝึกทุกคนได้แน่นอนเพราะว่าคนที่ได้มาร่วมสอบหรือได้เข้ามาสัมผัสหรือได้พูดคุยกับอาจารย์ส่วนใหญ่จะไปในสายของผู้บรรลุเพราะว่ามีจิตสัมผัสพิเศษที่สะสมบุญมามากมาหลายภพหลายชาติหลายภูมิถ้าได้ตั้งใจปฏิบัติก็จะไปได้เร็วมากขึ้นนะคะค่ะขออนุโมทนากับทุกท่านถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะคะวันนี้ก็คุณเพชรเป็นตัวแทนที่สอบถามเพื่อ จะนำคลิปไปตัดต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณเพชรนะคะที่มีความคิด ที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆและทุกท่านและสหายธรรม ให้ทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ามาฟังได้รับบุญกุศลแล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณเพชรนะคะ ที่มีจิต ตั้งมั่นและมีจิตตั้งใจดีในการเสริมส่งพุทธศาสนาและเผยแพร่พุทธศาสนา ให้ ชนรุ่นหลังและก็เพื่อนๆญาณมิตรได้ร่วมทดสอบไปด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากๆเลยนะคะ อาจารย์เก๋ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และก็คุณเพชรด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกทางธรรม ปฏิบัติธรรมสำเร็จสมปรารถนา เป็นเลิศ ทางธรรมสำเร็จด้วยดีทุกประการ สาธุสาธุสาธุค่ะ บุญรักษากันทุกท่านนะคะ ทุกดวงจิตค่ะ